สี่สหายล่าไอเย็น ตอนละอองฟุ้งกระจาย
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยเฮ้ยระวังระวังเฮ้ยเฮ้ย
ฮัทเชยดีๆเด้มืออย่าสั่นฮัทเชยเฉยๆได้ไหมมืออย่าสั่นเดี๋ยวตก
เฮ้ยระวังให้ดี
จะฆ่าไงจับดีๆหน่อยสิ
โอ้
โอ้ยโอ้ย
โธ่
หมาโทษทีนะสงสัยจะเป็นหวัดซะละมั้งเนี่ย
เฮ้ย ได้แล้ว อ๋อ
ขอบคุณนะคะพี่เอสกี้
ไม่เป็นไรหรอกน้อง
เป็นเพราะพี่สั่งนะเนี่ยเขาถึงทำให้
ขอบคุณนะคะพี่บานไซ
อ๋อ
ขอบคุณนะคะพี่บรูโน
ได้วะ
่
จิ้ว อ้าวโอ้ล่วงเลยแก
โอ้
ทำไมเนี่ย
แกนะแกเจ้าหมีบ้า
โอ้
ดอกไม้ของหนู
โอ้ย หมาพี่บรูโน่ขอโทษนะไม่ได้
ดู
อ๋อ
ตั้งใจเลยอ่ะ
โอ้นี่แกล้งเด็กได้ยังไงนะบรูโน่
โอ้ยนี่ฉันเปล่านะเบ็ตตี้ฉันแค่เป็นหวัดเองนะ
ไม่ได้เป็นหวัดหรอกสงสัยบรูโน่น่ะจะแพ้เกสรดอกไม้ซะมากกว่านะ
หรอ
ถ้าเกสรเหรอ <laughs> เมื่อกี้ทำฉันเกือบหัวใจวายเอาละถึงช่วงเอาคืนแล้ว back to back
อ๋ออะไรหรอ
เฮ้ยโถน่าเห็นใจจริงอันนี้ทิชชูเอาไปซับน้ำมูกซับเพื่อน <laughs> รุ่นใหม่นะเนี่ย
โอ้ หมา ขอบใจนะกำลังต้องการว่า
สีออกน้ำตาลน้ำตาลนิดๆเฮ้ยโอ้ยพลังแฮกเฮ้ยมาแล้วเนี่ย
โอ้
นี่แหละนะให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็เลย
เป็นไง
อ้าว
กลับมาหาตัวเองอ่ะ
เฮ้ย
ฮ่อ
โอ้ขอบใจนะบอนไซ จะพูดยังไงดีเนาะ แฮมซ้อมก่อนคือฉันขอโทษนะฉันไม่ชอบดอกไม้เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ซึ้งงั้นฉันจะไปเก็บให้ใหม่กันแล้วกันนะโอดีสวยอาชะ
มาแล้วมาแล้วไปให้แล้วไปด้วยกันแล้ว
โอ้ยอุ้ยไปดูสิ
งับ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 
บรูโน่จะกล้าพูดไหมเนี่ย
เฮ้ยยังจะเน่านะนะลูกเซอร์มันเยอะอย่าห่วงเลยนะเดี๋ยวมันก็ถลายไถเถือกไปเองล่ะยาย
เฮ้ยทำไมฉันน่ะรู้สึกสังหรณ์ใจบางอย่างอะนะ
ฮะนี่กูเลยตกใจ
เฮ้ยอุ้ยหายไปไหนกันเร็วจังเลย
จิ้วอะจิ้ว
เฮ้ย
ฮ่า จิ้ว
ไงล่ะแกล้งคนอื่นเขาไว้เยอะนี่
ไม่ใช่ มันแค่คันจมูกเฉยๆเท่านั้นนะแต่เอ๊ะมันเหมือนมีอะไรลอยมาติดจมูกอยู่นะเนี่ยนะยังคันตังตังอยู่เลยอาจ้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 าจิ้วเอ้ย โอ้ย เฮ้ย
ละอองเกสรดอกไม้เหรอ นี่ก็หมดฤดูเกสรฟุ้งกระจายแล้วนะ
ลมพัดมาจากทุ่งดอกหญ้านอกหมู่บ้าน
ฮะ
เอาอีกแล้วไม่นะเข้ามาหาที่ตายจริงๆเลยเราเนี่ยไม่น่าเลย ไม่
ไปกันเถอะเร็วเข้า
ไป
เฮ้ยรอกันบ้างดิฉันขาไม่ยาวนะเธอนะจ้าไม่คุณ ขนาดขาไม่ยาวนะแต่ถึงก่อน
เฮ้ย <coughs> ถ้าลอยเข้าไปถึงหมู่บ้านแล้วแย่แน่ๆเลย
แล้วกลิ้งมา โอ้เห็นแล้วโอ้ my god
อาชิว อาชิวช่วยด้วย ช่วยด้วย
โอ้ ยโอ้โหเสียงนั้นโอ้
แต่มันเยอะขนาดเนี้ย
ก็เพราะว่าโลกของเรานะร้อนขึ้นนั่นแหละพวกดอกไม้ก็เลยบานเร็วกว่าปกติมันก็แปลว่าเกสรดอกไม้จะฟุ้งกระจายนานขึ้นกว่าเดิมด้วยและความแห้งแล้งในอากาศที่มากขึ้นก็จะยิ่งทำให้เกสรพวกเนี้ยฟุ้งกระจายมากกว่าที่เคยเป็น <laughs> โอ้มีเด็กๆอยู่ในนี้ด้วยเหรอ
ยุ่งสิแบบนี้โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลุยละโอ้ย โอ้ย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  มาแล้วมา
โอ้โห
โอ้
แบกเด็กๆมาแล้วโอ้โหสุดยอดแบบนี้ต้องชมมันสักหน่อยต้องชมมันยอดพระเอกลูกผู้ชายตัวจริงฮีโร่ไมซินโอ้ย
โอ้
ไฮบรูโน
ยาแก้คัน
่
มาให้เท่ๆหน่อยดิเอาจัดการต่อทีนะเอสกี้โว้ย
ได้เลย ฮึบ เอาละถุงมือน้ำแข็ง คู่
แจ๋วไปเลยนะ
ฮ่า
ดีจังเลยเนาะ
สดชื่น
ขอบคุณนะคะพี่บรูโน่
เกสรไม่ลอยแล้ว
จ้า
พี่จะเป็นฮีโร่ของหนูตลอดไปเลย
มาซึ้ง
แต่ว่าโลกร้อนเนี่ยมันทำให้เกิดเรื่องแปลกๆแบบนี้ได้ด้วยเหรอคะ
อ๋อได้สิแต่ถ้าเราไม่อยากให้เกิดขึ้นก็แค่พวกเราทุกคนช่วยกันดูแลรักษาธรรมชาติก็พอนะ
ฮะ คันจมูก โอ้ย อาจิ้วโอ้ยมันยังมีอยู่เลยเอสกี
ปิว
้ โอ้ยเอา
นั่น
ปิวปิวปิว
แล้วอ่ะ
อย่าอย่าอย่าหันมาทางนี้บูโน่อย่าอย่าอย่าเพื่อนอย่า
โถ่เอ้ยอีกแล้วเหรอ
บ้าที่สุดเลยแก
ฮ่าให้ทุกแก่ท่าน
ทุกนั้นก็ถึงบานไซทุกที
บันไซ ฉันขอโทษ